มาดูกันว่าวันนี้ เราเอามะละกอมาปลูกกัน ได้ทั้งหมด 7 ต้น เนินเนี้ย เมื่อก่อนนะพ่อเขาปลูกมะละกอฮอลแลนด์ นี้ ไม่มีคนดูแล มันก็ตายไปตามสภาพ แล้วก็ตรง เนินเนี้ยพ่อเขาจะลงพริกไว้ด้วย ก่อนก็จะมีมะละกอ ฮอลแลนด์กิน แล้วก็พริก พ่อตายไม่ถึงปี พวกพริกกับมะละกอของเขาก็ตายตามเขาไปด้วยเลย นี่ก็มีพริก พริกก็น่าหลายอยู่ ได้8 หลุม ต้นอ่อนๆก็ปลูกรวมกันไป นี่เราอยู่เราก็จะดูแลของเรากันเองแหละ อันนี้ก็เป็นกระถิน กระถินทั้งกอเลยตรงนี้ แฟนเขาถางตัดเอาไว้ ตรงนี้แฟนถางหมดเลย มาถาง รีบเอาต้นไม้ลง เพราะจะเป็นอาทิตย์อยู่แล้วตั้งแต่ลูกเอามาทิ้งไว้ให้ ยังไม่ได้ลงเลย เดี๋ยวพอเสร็จจากปลูกต้นไม้ก็ จะเอาพวก ใบกล้วยที่มันตายเนี่ยออก ใบกล้วยตาย แยกต้นไหนที่มันต้นเล็กก็จะแยกออก อันนี้แฟนเขาไป พี่เฉลิมเขาไปนี่อยู่ ขุดหลุม ต้นฝรั่ง วันนี้เอาลงให้หมด ไม่งั้นจะไม่มีเวลาดูแลไอ้พวกกล้วยพวกเนี้ย เห็นไหม มัน เบียดกันจนไอ้นี่ละ รกมาก ตอนนี้แดดแรงมากๆเลย เผาจน ต้นพุทราตาย แล้วก็ ใบ ลำไย นู่น ตายขึ้นไปถึงนู่น โอเคค่ะ เอาไว้เดี๋ยวรอมันโตหรือมันแข็งแรงดีจะมา ถ่ายให้ดูใหม่ งานของเรายังมีอีกเยอะ ไม่เสียเวลาไปรบกับใคร โอเคค่ะ